สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn Podcast พื้นที่สำหรับการตื่นรู้ และปลดล็อกศักยภาพสูงสุดที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ บทที่ 1 กับดักที่มองไม่เห็น ดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ คงรู้สึกคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ดี ความรู้สึกของการตั้งเป้าหมาย การวาดฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า การทุ่มเทแรงกายแรงใจ การใช้เทคนิคการดึงดูดทุกรูปแบบที่คุณเคยได้ยินมา ไม่ว่าจะเป็นการเขียนขอบคุณ การทำสมาธิ การจินตนาการถึงภาพความสำเร็จ คุณทำทุกอย่างตามตำรา แต่แล้วเมื่อลืมตาขึ้นมามองความเป็นจริง กลับพบว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมหนี้สินยังคงเท่าเดิม ความสัมพันธ์ยังคงกระท่อนกระแท่น สุขภาพยังไม่ดีขึ้น หรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ยังคงอยู่ไกลออกไปสุดขอบฟ้า ความรู้สึกท้อแท้ ความสับสน และบางทีอาจมีความรู้สึกผิดหวังในตัวเองเล็กๆ เกิดขึ้น ว่าเราทำอะไรผิดไป หรือว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เรื่องหลอกลวง ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ดิฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ มันไม่ใช่ความล้มเหลวในการลงมือทำ แต่มันคือการติดอยู่ในกับดัก กับดักที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งเป็นสาเหตุที่แท้จริง ว่าทำไมความพยายามทั้งหมดของคุณถึงดูเหมือนจะสูญเปล่า และในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับดักที่ว่านี้กันค่ะ เราจะส่องไฟฉายลงไปในจุดบอดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และการเข้าใจเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว จะเป็นก้าวแรกที่ปลดล็อกคุณออกจากวงจรแห่งความผิดหวังนี้ตลอดไป ทำไมคุณถึงต้องฟังเรื่องนี้ให้จบ เพราะนี่คือโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนมุมมอง จากการเป็นคนที่ลงมือทำอย่างหนักแต่ไม่ได้ผล ไปสู่การเป็นคนที่ปรับจูนพลังงานอย่างชาญฉลาด และสร้างผลลัพธ์ได้อย่างง่ายดาย เราจะย้ายจุดโฟกัส จากการไล่ล่าสิ่งที่อยู่ภายนอก กลับมาสู่การจัดระเบียบสิ่งที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง แล้วกับดักที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เรียกว่าความปรารถนา กับสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ ความปรารถนาของคุณอยู่ในระดับของจิตสำนึก ในระดับความคิด คุณคิดว่าคุณต้องการความมั่งคั่ง คุณคิดว่าคุณต้องการความรักที่ดี คุณคิดว่าคุณต้องการสุขภาพที่แข็งแรง นี่คือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองและบอกกับโลก แต่ทว่าลึกลงไปในตัวคุณ ในระดับของจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นที่เก็บของโปรแกรมความเชื่อทั้งหมด มันอาจจะกำลังทำงานในทิศทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง จิตใต้สำนึกของคุณอาจจะยังคงเชื่อว่า เงินเป็นสิ่งที่หายาก หรือคนรวยคือคนไม่ดี หรืออาจจะเชื่อว่า ฉันไม่ดีพอที่จะรับความรัก หรือการเจ็บป่วยคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในครอบครัวของเรา เห็นความขัดแย้งไหมคะ มันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของตัวคุณกำลังเหยียบคันเร่งมิด ในขณะที่อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่และทรงพลังกว่ามากกำลังเหยียบเบรกจนจม ผลลัพธ์ก็คือ รถของคุณไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน มีแต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่น และพลังงานที่ถูกเผาผลาญไปอย่างเปล่าประโยชน์ นี่คือสภาวะที่พลังงานของคุณกำลังทำงานต้านกันเอง นี่แหละค่ะ คือกับดักที่ทรงพลังที่สุด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวประโยคที่เฉียบคมเอาไว้ว่า นิยามของความวิกลจริต คือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ และคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป มันช่างตรงกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึง การพยายามใช้เทคนิคการดึงดูดที่ผิวเผิน การพยายามคิดบวก โดยที่ไม่เคยจัดการกับโปรแกรมความเชื่อที่ขัดแย้งซึ่งซ่อนอยู่ภายใน ก็ไม่ต่างอะไรกับการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แล้วหวังว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป ซึ่งมันไม่มีวันเป็นไปได้ ลองจินตนาการภาพตามดิฉันนะคะ มีชายคนหนึ่งตั้งใจจะพายเรือข้ามไปยังเกาะแห่งความฝันที่อยู่อีกฟากฝั่งของทะเลสาบ เกาะแห่งนั้นคือชีวิตที่เขาปรารถนา เขากระโดดลงเรือ หยิบไม้พายขึ้นมา แล้วเริ่มพายอย่างสุดกำลัง เหงื่อไหลท่วมตัว กล้ามเนื้อแขนเกร็งไปหมด เขาพาย พาย แล้วก็พาย เป็นชั่วโมง เป็นวัน แต่เมื่อเขาลองมองไปรอบๆ เขากลับพบว่าเรือของเขายังคงลอยลำอยู่ห่างจากชายฝั่งเดิมเพียงไม่กี่เมตร เขาทั้งเหนื่อย ทั้งสับสน เขาอาจจะเริ่มโทษไม้พายว่ามันไม่ดีพอ โทษเรือว่ามันเล็กเกินไป หรือโทษกระแสน้ำที่พัดแรงเกินไป แต่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้เลยก็คือ ตลอดเวลาที่เขาพยายามพายเรือไปข้างหน้า สมอเรือขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งลงไป ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มพายด้วยซ้ำ มันยังคงปักแน่นอยู่กับพื้นโคลนใต้ทะเลสาบ สมอเรือที่ว่านั้นก็คือโปรแกรมความเชื่อที่จำกัดที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนั่นเองค่ะ การตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของสมอเรือนี้ คือหัวใจของทุกสิ่ง มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะเมื่อคุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไร คุณจะเลิกเสียพลังงานไปกับการพายเรือที่สูญเปล่า และหันมาทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปที่การดึงสมอเรือขึ้นมาแทน และในบทต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันว่า สมอเรือนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมมันถึงมีพลังมหาศาลในการเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้ บทที่ 2 สงครามภายใน ในบทที่แล้วเราได้พูดถึงกับดักที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือความขัดแย้งระหว่างความปรารถนาในระดับจิตสำนึก และความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึก เราเปรียบเทียบมันเหมือนกับการพายเรือที่ยังมีสมอปักอยู่ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้มากขึ้น ว่าทำไมสมอเรือที่ว่านี้ถึงได้ทนพลังนัก เราจะมาทำความเข้าใจถึงสิ่งที่เรียกว่า สงครามภายใน สงครามระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ทำไมการเข้าใจเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะถ้าเปรียบชีวิตของคุณเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง จิตสำนึกหรือความคิดของคุณก็เปรียบเสมือนสิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอ เป็นโปรแกรมที่คุณเลือกเปิดขึ้นมาใช้ในแต่ละวัน แต่จิตใต้สำนึกคือระบบปฏิบัติการหรือ operating system ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง มันคือโปรแกรมพื้นฐานที่ควบคุมการทำงานของทุกสิ่งทุกอย่างในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น นักประสาทวิทยาศาสตร์อย่างดรบรูซ ลิปตันได้ยืนยันว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตด้วยจิตสำนึก หรือความคิดที่เราตระหนักรู้เพียงแค่ 5%เท่านั้น ส่วนอีก 95%ของชีวิตเราถูกควบคุมโดยโปรแกรมที่อยู่ในจิตใต้สำนึก ลองคิดดูนะคะ 95%นั่นหมายความว่าการตัดสินใจ พฤติกรรม ปฏิกิริยาตอบสนอง และอารมณ์ความรู้สึกส่วนใหญ่ของคุณในแต่ละวัน ไม่ได้มาจากความคิดที่คุณเลือก แต่มาจากโปรแกรมที่คุณถูกติดตั้งมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ดังนั้น การพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยใช้แค่พลังความคิด 5%โดยที่ไม่เคยเข้าไปจัดการกับโปรแกรม 95%ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง จึงเป็นเหมือนการพยายามจะเปลี่ยนสีพื้นหลังของหน้าจอคอมพิวเตอร์ โดยหวังว่ามันจะเปลี่ยนระบบปฏิบัติการทั้งหมด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือเหตุผลว่าทำไม การเพิกเฉยต่อจิตใต้สำนึก ก็เหมือนกับที่คุณเป็นเจ้าของเรือลำใหญ่ แต่คุณกลับพยายามจะบังคับทิศทางเรือ ด้วยการพูดคุยกับลูกเรือแค่ไม่กี่คนบนดาดฟ้า โดยที่ไม่เคยสื่อสารกับกัปตันที่อยู่ในห้องควบคุม และเป็นผู้กุมบังเหียนที่แท้จริงเลย แล้วสงครามภายในนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นเพราะจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกใช้คนละภาษาในการสื่อสารค่ะ ภาษาของจิตสำนึกคือความคิด คือตรรกะ คือเหตุผล คือคำพูด แต่ภาษาของจิตใต้สำนึก คือความรู้สึก คืออารมณ์ คือภาพ คือสัญลักษณ์ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายว่า ฉันต้องการที่จะร่ำรวย นี่คือภาษาของจิตสำนึก แต่ถ้าโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งถูกติดตั้งมาจากประสบการณ์ในอดีต เช่น การเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือการได้ยินมาตลอดว่าเงินคือต้นตอของปัญหา มันได้สร้างความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับเงิน ในแง่ของความเครียด ความกังวล หรือความไม่ปลอดภัย ณ จุดนี้เองที่สงครามได้เริ่มต้นขึ้น จิตสำนึกของคุณบอกว่าไปทางขวา แต่จิตใต้สำนึกของคุณรู้สึกว่าทางซ้ายปลอดภัยกว่า และในสงครามครั้งนี้ ผู้ชนะจะเป็นฝ่ายเดิมเสมอ นั่นก็คือจิตใต้สำนึก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะหน้าที่หลักของจิตใต้สำนึกคือการเอาชีวิตรอด และมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยู่ในสภาวะที่มันคุ้นเคย เพราะสิ่งที่คุ้นเคยเท่ากับปลอดภัย แม้ว่าสภาวะที่คุ้นเคยนั้นจะเป็นสภาวะของความขาดแคลนหรือความทุกข์ใจก็ตาม แต่มันก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่าการก้าวออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่รู้จัก ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่ความคิดของคุณ ขัดแย้งกับความรู้สึกที่คุ้นเคย จิตใต้สำนึกจะดึงคุณกลับมาที่เดิมเสมอ มันจะสร้างสถานการณ์ ดึงดูดผู้คน หรือทำให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพื่อกลับไปสู่ความรู้สึกที่มันคุ้นชิน นี่คือกลไกการปกป้องตัวเองที่ทรงพลังอย่างมหาศาล นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ คาร์ล ยุง ได้กล่าวประโยคที่เป็นอมตะไว้ว่า ตราบใดที่คุณยังไม่ทำให้จิตไร้สำนึก กลายเป็นสิ่งที่ conscious หรือตระหนักรู้ มันจะชี้นำชีวิตคุณ และคุณจะเรียกมันว่า โชคชะตา ช่างเป็นประโยคที่ทรงพลังเหลือเกิน สิ่งที่เราเรียกว่า โชคชะตา หรือดวง บ่อยครั้ง มันไม่ใช่พลังจากเบื้องบน แต่มันคือโปรแกรมที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเอง ที่กำลังทำงาน และฉายภาพความเป็นจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองนึกภาพของภูเขาน้ำแข็งดูนะคะ สิ่งที่เราเห็นโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมา มีเพียงแค่ยอดของมัน ซึ่งอาจจะดูสวยงาม แต่ก็มีขนาดเล็ก นั่นคือจิตสำนึก 5%ของเรา แต่สิ่งที่อันตรายและทรงพลังอย่างแท้จริง คือมวลน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ ซึ่งเรามองไม่เห็น นั่นคือจิตใต้สำนึก 95%ของเรา กระแสน้ำในมหาสมุทรไม่ได้ปะทะกับยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่มันปะทะกับฐานที่อยู่ใต้น้ำ และทิศทางที่ภูเขาน้ำแข็งทั้งลูกจะเคลื่อนที่ไป ก็ถูกกำหนดโดยมวลส่วนใหญ่ที่อยู่ใต้น้ำนี้เอง ไม่ใช่ยอดเล็กๆ ที่อยู่ข้างบน ชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้น การตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเลิกโทษปัจจัยภายนอก เลิกโทษเศรษฐกิจ เลิกโทษคนอื่น เลิกโทษโชคชะตา และคุณจะเริ่มมองเห็นว่า สนามรบที่แท้จริง เวทีแห่งการสร้างสรรค์ที่แท้จริง มันอยู่ภายในตัวของคุณเอง คุณจะเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ที่ถูกกระแสน้ำซัดไปมา ไปสู่การเป็นนักสมุทรศาสตร์ หรือสถาปนิกภายในที่เข้าใจว่า หากต้องการจะเปลี่ยนทิศทางของภูเขาน้ำแข็งทั้งลูก เราไม่สามารถไปผลักที่ยอดของมันได้ แต่เราต้องหาวิธีสื่อสาร และทำงานร่วมกับมวลอันมหาศาลที่อยู่ใต้น้ำ เมื่อคุณเข้าใจหลักการนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกด้วยภาษาที่มันเข้าใจได้อย่างไร เราจะเขียนโปรแกรมความเชื่อของเราขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะมาค้นพบคำตอบกันในบทต่อไป บทที่ 3 การเขียนรหัสความจริงใหม่ ในสองบทที่ผ่านมา เราได้ทำความเข้าใจถึงกับดักที่มองไม่เห็น และสงครามภายใน ระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เราได้รู้แล้วว่า กุญแจสำคัญอยู่ที่การสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ด้วยภาษาที่มันเข้าใจ ซึ่งก็คือภาษาแห่งความรู้สึก ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ นั่นก็คือ วิธีการ บทประยุกต์ใช้ ที่จะทำให้คุณสามารถนำความเข้าใจทั้งหมดนี้ ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง เราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนรหัสความจริงของเราขึ้นมาใหม่ทำไมเทคนิคที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ ถึงทรงพลังกว่าแค่การคิดบวก หรือการพูด affirmations เพียงอย่างเดียว เพราะอย่างที่เราได้คุยกันไป การคิดเป็นภาษาของจิตสำนึก การพยายามคิดว่าฉันรวยแล้ว ในขณะที่ทั้งร่างกาย และอารมณ์ของคุณยังคงรู้สึกถึงความขาดแคลน มันคือการส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง จิตใต้สำนึกและสนามพลังงานควอนตัมไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของคุณ แต่มันตอบสนองต่อสภาวะภายใน หรือคลื่นพลังงานที่คุณแผ่ออกไป ซึ่งคลื่นพลังงานนั้นก็ถูกสร้างขึ้นมาจากอารมณ์ และความรู้สึกของคุณนั่นเอง ดังนั้น การจะเขียนรหัสความเชื่อใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึก และส่งสัญญาณใหม่ที่ชัดเจนออกไปยังสนามควอนตัม คุณไม่สามารถทำได้ด้วยการคิด แต่คุณต้องทำมันด้วยการเป็น คุณต้องรู้สึกถึงมัน จนราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ นี่คือหัวใจของทุกสิ่ง เทคนิคที่เราจะใช้มีชื่อเรียกที่หลายชื่อ แต่แก่นของมันเหมือนกัน บางคนเรียกว่าการภาวนาเชิงสร้างสรรค์ Creative Visualization ดรโจดิสเพนซาเรียกว่าการซ้อมในจินตนาการ Mental Rehearsal ส่วนปรมาจารย์ด้านการดึงดูดอย่างเนวิล กอดดาร์ดเรียกมันว่าการสวมความรู้สึก assuming the feeling ไม่ว่าจะเรียกชื่ออะไรก็ตาม กระบวนการของมันสามารถสรุปได้เป็น 3 ขั้นตอนที่ชัดเจน ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 สร้างภาพอนาคตที่ต้องการให้ชัดเจน clarity ก่อนที่คุณจะเริ่ม คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไร ไม่ใช่แค่อย่างผิวเผิน แต่ต้องชัดเจนในทุกรายละเอียด สมมุติว่าคุณต้องการความสำเร็จในอาชีพ อย่าแค่คิดว่าฉันอยากประสบความสำเร็จ แต่ให้เจาะจงลงไปว่า ความสำเร็จนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร คุณทำงานอยู่ที่ไหน บรรยากาศในที่ทำงานเป็นแบบไหน คุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่ เพื่อนร่วมงานพูดกับคุณว่าอย่างไร เจ้านายชื่นชมคุณว่าอะไร คุณได้รับอีเมลแสดงความยินดีเรื่องอะไร คุณเห็นตัวเลขอะไรในบัญชีเงินเดือนของคุณ ยิ่งชัดเจน ยิ่งมีรายละเอียดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ให้สร้างเป็นฉากสั้นๆ เหมือนฉากหนึ่งในภาพยนตร์ ที่บ่งบอกว่าความปรารถนาของคุณได้กลายเป็นความจริงแล้ว ขั้นตอนที่ 2 นำร่างกายและอารมณ์เข้าไปอยู่ในภาพนั้น embodiment นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด และเป็นขั้นตอนที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดไป หลังจากที่คุณมีฉากในใจที่ชัดเจนแล้ว ให้หาเวลาและสถานที่ที่สงบที่จะไม่มีใครรบกวนคุณ อาจจะเป็นช่วงก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนตอนเช้า หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายร่างกายของคุณจากศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นให้ก้าวเข้าไปในฉากที่คุณสร้างขึ้น ไม่ใช่การมองดูฉากนั้นเหมือนดูทีวี แต่ให้จินตนาการจากมุมมองของบุคคลที่หนึ่ง มองผ่านดวงตาของตัวคุณในอนาคต เห็นในสิ่งที่เขาเห็น ได้ยินในสิ่งที่เขาได้ยิน และที่สำคัญที่สุดคือรู้สึกในสิ่งที่เขารู้สึก ถ้าฉากของคุณคือการได้รับโบนัสก้อนใหญ่ ให้รู้สึกถึงความตื่นเต้น ความภาคภูมิใจ ความโล่งใจ ความรู้สึกขอบคุณที่แล่นพล่านอยู่ในร่างกายของคุณ หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นไหม คุณเผลอยิ้มออกมาหรือเปล่า ถ้าฉากของคุณคือการได้พบกับคู่ชีวิตในอุดมคติ ให้รู้สึกถึงรัก ความอบอุ่น ความปลอดภัย เมื่อคุณได้สวมกอดเขา กลิ่นของเขาเป็นอย่างไร เสียงของเขาที่กระซิบข้างหูคุณทำให้คุณรู้สึกอย่างไร คุณต้องสร้างปฏิกิริยาทางอารมณ์ให้เกิดขึ้นในร่างกายของคุณจริง ๆ จนร่างกายของคุณเชื่อว่าเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นณวินาทีนั้น เมื่อคุณทำเช่นนี้ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงสถานะทางเคมีในร่างกาย คุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ ๆ ในสมอง และคุณกำลังส่งสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าที่สอดคล้องกับอนาคตที่คุณต้องการ ออกไปสู่สนามควอนตัม คุณกำลังเขียนรหัสใหม่ ด้วยภาษาที่จิตใต้สำนึกเข้าใจ ขั้นตอนที่ 3 ทำซ้ำจนกลายเป็นสภาวะที่คุ้นเคย การทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียวอาจจะให้ความรู้สึกที่ดี แต่ยังไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงโปรแกรมที่ฝังรากลึกมานานหลายสิบปี คุณต้องทำมันซ้ำๆทุกวันจนกระทั่งความรู้สึกของอนาคตที่คุณต้องการ กลายเป็นสภาวะที่คุณคุ้นเคย มากกว่าความรู้สึกของอดีตที่คุณเป็นอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาวะใหม่นี้กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณ เมื่อนั้นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกจะปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อสะท้อนถึงสิ่งที่คุณได้กลายเป็นไปแล้วจากภายใน ปรมาจารย์เนวิล กอดดาร์ดได้มอบคำสอนที่เป็นกุญแจสำคัญไว้ว่า จงสวมความรู้สึกของความปรารถนาที่ได้สมหวังแล้ว คำว่าสวมหรือ assume ในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งมาก มันไม่ใช่การแสแสร้ง แต่เป็นการยอมรับและดำรงอยู่ในสภาวะนั้นอย่างเต็มตัว ลองเปรียบเทียบกระบวนการนี้กับการฝึกซ้อมของนักแสดงมืออาชีพระดับโลก เวลาที่พวกเขาได้รับบทบาทใหม่ พวกเขาไม่ได้แค่ท่องจำบทพูด แต่พวกเขาจะเข้าไปศึกษา ทำความเข้าใจ และใช้ชีวิตเยี่ยงตัวละครนั้น พวกเขาจะเริ่มคิดเหมือนตัวละคร เดินเหมือนตัวละคร รู้สึกเหมือนตัวละคร จนกระทั่งเมื่ออยู่หน้ากล้อง พวกเขาไม่ได้แสดง แต่พวกเขาได้กลายเป็นตัวละครนั้นไปแล้วจริงๆ การเขียนรหัสความจริงใหม่ก็คือกระบวนการเดียวกัน คุณต้องซ้อมที่จะเป็นคนในอนาคตที่คุณอยากจะเป็น ตั้งแต่วันนี้ในโรงละครแห่งจินตนาการของคุณ แล้วเราจะนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้กับชีวิตที่วุ่นวายได้อย่างไร คำตอบคือไม่ต้องใช้เวลามากมายเลยค่ะ ขอแค่ความสม่ำเสมอ เริ่มต้นด้วยเวลาเพียง 10-15 นาที ในช่วงเวลาก่อนที่คุณจะหลับ และช่วงเวลาที่คุณเพิ่งจะตื่นนอนสองช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาทอง เพราะคลื่นสมองของคุณจะเปลี่ยนเป็นสภาวะแอลฟาและทีตาซึ่งเป็นสภาวะที่ผ่อนคลาย และเป็นประตูที่เปิดกว้างที่สุดในการเข้าถึงจิตใต้สำนึก
แทนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข่าวเป็นสิ่งแรกในตอนเช้า หรือไถฟีดโซเชียลมีเดียจนหลับไป ให้คุณใช้เวลาอันมีค่านี้ในการซ้อมบทบาทของอนาคตที่คุณต้องการ ทำมันทุกวันด้วยความเชื่อมั่นและปล่อยวางจากผลลัพธ์ หน้าที่ของคุณคือการทำงานภายใน ส่วนหน้าที่ของจักรวาล คือการจัดการเรื่องราวภายนอก ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณได้สร้างขึ้นจากภายในเอง และเมื่อคุณได้ฝึกฝนทักษะนี้จนเชี่ยวชาญแล้ว คุณจะตระหนักได้ว่า คุณไม่ได้เป็นเพียงนักแสดงในละครชีวิตของตัวเองอีกต่อไป แต่คุณคือผู้เขียนบท ผู้กำกับ และสถาปนิกผู้สร้างสรรค์จักรวาลภายในของคุณเอง บทที่ 4 สถาปนิกแห่งจักรวาลภายใน เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของพอดแคสต์ในตอนนี้แล้วนะคะ เราเริ่มต้นจากการสำรวจกับดักที่มองไม่เห็น ทำความเข้าใจสงครามภายใน และได้เรียนรู้วิธีการเขียนรหัสความจริงใหม่ ทำไมบทสรุปนี้ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ก็เพราะว่ามันคือช่วงเวลาของการบูรณาการ คือการนำเอาความเข้าใจทั้งหมดที่ได้รับมาหลอมรวมและตอกย้ำลงไป เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับตัวตน เป้าหมายสูงสุดของตอนนี้ไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลหรือเทคนิค แต่คือการจุดประกายให้คุณเปลี่ยนสถานะของตัวเอง จากการเป็นผู้ขอพรที่นั่งรอคอยโชคชะตาจากภายนอก ไปสู่การเป็นผู้สร้างหรือสถาปนิกที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ตนเองมีอำนาจในการออกแบบ และก่อร่างสร้างความเป็นจริงขึ้นมาจากภายในเอง แก่นสำคัญที่สุดที่ดิฉันอยากให้คุณจดจำไว้จากการพูดคุยกันในวันนี้ มีเพียงประโยคเดียวค่ะ นั่นก็คือ โลกภายนอกของคุณ คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของสภาวะภายในที่เป็นอยู่โดยส่วนใหญ่ของคุณ ขอพูดอีกครั้งนะคะ โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายใน ดังนั้นสิ่งที่เราเรียกว่าการ manifest ที่ล้มเหลว แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ความล้มเหลวเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือ feedback หรือข้อมูลป้อนกลับที่เที่ยงตรงและแม่นยำที่สุดที่จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณ มันกำลังบอกคุณว่า ยอดเยี่ยมมาก คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานที่คุณเป็นอยู่ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณรู้สึกถึงความขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็พบเจอกับสถานการณ์ที่ขาดแคลนมากขึ้น นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือความสำเร็จในการดึงดูด ตามกฎที่เป็นจริงเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แล้วคุณก็ดึงดูดคนที่มาตอกย้ำความรู้สึกนั้น นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบ feedback นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินหรือลงโทษคุณ แต่มันมีไว้เพื่อให้คุณตระหนักรู้ เพื่อให้คุณได้เห็นว่า สมอเรือของคุณ หรือโปรแกรมภายในของคุณกำลังทำงานอยู่ที่คลื่นความถี่ไหน เมื่อคุณมองมันด้วยมุมมองนี้ คุณจะเลิกต่อสู้ เลิกผิดหวัง และเริ่มรู้สึกขอบคุณต่อทุกสถานการณ์ เพราะมันคือเครื่องชี้วัดที่บอกทางให้คุณกลับมาทำงานกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ โลกภายในของคุณเอง แล้วเราจะเดินหน้าต่อจากนี้ไปในทิศทางไหน ขั้นแรกคือการเปลี่ยนบทบาทจากผู้กระทำไปเป็นผู้สังเกตการณ์ from actor to observer ในแต่ละวันให้คุณฝึกที่จะเฝ้าดู ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในตัวคุณ โดยไม่ตัดสิน สังเกตว่าวันนี้คุณรู้สึกถึงความกังวลกี่ครั้ง รู้สึกถึงความสุขกี่ครั้ง รู้สึกถึงความไม่พอกี่ครั้ง แค่สังเกตเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังเฝ้าดูข้อมูล โดยไม่มีอคติ การตระหนักรู้คือแสงสว่าง เมื่อคุณเริ่มเห็นโปรแกรมเหล่านี้ทำงาน พลังของมันที่มีเหนือคุณก็จะเริ่มลดลงไปเอง
ขั้นที่ 2 คือการให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง commitment ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า คุณจะอุทิศเวลาในแต่ละวัน แม้จะแค่ 10-15 นาที ให้กับการฝึกฝนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการเข้าไปในโลกภายใน และซ้อมที่จะเป็นคนในอนาคตที่คุณต้องการ นี่ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเห็นผลในชั่วข้ามคืน แต่มันคือการฝึกฝน เหมือนกับการเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ หรือการฝึกเล่นเครื่องดนตรี ในช่วงแรกมันอาจจะรู้สึกฝืน รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ แต่เมื่อคุณทำมันซ้ำๆ เส้นทางประสาทใหม่จะถูกสร้างขึ้น ร่างกายของคุณจะเริ่มเรียนรู้ที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ใหม่ๆ และสภาวะใหม่นี้จะค่อยๆ กลายเป็นบ้านหลังที่สองของคุณ
สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบอีกหนึ่งภาพ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้ได้อย่างชัดเจน ลองจินตนาการว่า จิตใจและสภาวะภายในของคุณเปรียบเสมือนเครื่องรับวิทยุ และในสนามพลังงานควอนตัมก็มีสถานีวิทยุออกอากาศอยู่มากมายนับไม่ถ้วน มีทั้งสถานีแห่งความมั่งคั่ง สถานีแห่งความรัก สถานีแห่งสุขภาพดี สถานีแห่งความสุข และในขณะเดียวกันก็มีสถานีแห่งความขาดแคลน สถานีแห่งความโดดเดี่ยว และสถานีแห่งความเจ็บป่วย ทุกสถานีกำลังออกอากาศอยู่ตลอดเวลาพร้อมๆกัน ถ้าคุณต้องการที่จะฟังเพลงแจ๊สที่ออกอากาศอยู่ที่คลื่นความถี่ 101.5 เมกะเฮิรตซ์ แต่เครื่องรับวิทยุของคุณถูกปรับจูนให้รับคลื่นความถี่ 95.5 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นสถานีเพลงร็อก ไม่ว่าคุณจะปรารถนาหรืออ้อนวอน หรือพยายามอย่างหนักแค่ไหน ที่จะให้เพลงแจ๊สออกมาจากลำโพงของคุณ มันก็ไม่มีวันเป็นไปได้ สิ่งที่คุณจะได้ยินก็คือเพลงร็อก หรือเสียงซ่าของคลื่นที่คุณจูนอยู่ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปตะโกนบอกสถานีวิทยุให้เปลี่ยนเพลง หน้าที่ของคุณมีเพียงอย่างเดียว คือการกลับมาที่เครื่องรับของตัวเอง และค่อยๆ อย่างตั้งใจ หมุนปุ่มปรับคลื่น จนกระทั่งหน้าปัดไปหยุดที่เลข 101.5 เมื่อไหร่ที่คุณจูนคลื่นภายในของคุณ ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของความเป็นจริงที่คุณต้องการจะรับ เมื่อนั้นเพลงที่คุณอยากฟังก็จะดังขึ้นมาเองอย่างชัดเจนและเป็นธรรมชาติ คุณคือสถาปนิกผู้สร้างจักรวาลภายใน และคุณคือผู้ที่ถือกุญแจในการปรับจูนคลื่นความถี่ของชีวิตคุณเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและร่วมตื่นรู้ไปกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ